ดีครับ
วันนี้ไม่อยากเล่นไอเนี่ย
อันนี้คือ อันนี้คืออะไร ท่อเหรอ
พ่อเลย
ท่อไอเสีย ท่อดังใช่ไหม
อันนี้
อันนี้ท่อดัง
ใช่
ไหนเวลาขับแล้วมันจะเป็นยังไง ดูดิ โอ้โห ยกล้อด้วยครับ ท่อดังนะครับ เทอร์โบ มีเสียงด้วยใช่ไหม
เนี่ยคุณดูคุณค่ะ
ฮะ
ที่รถกระบะซิ่ง
อันนี้รถกระบะซี่อันนี้ของใส่ปากอะไร รถวิบาก
รถกระบะซิ่ง
จะไปใส่มันทำไมอ่ะ มันก็เปิดเดมันก็วิ่งไม่ดีอะเด
เนี่ยรถกระบะเนี่ยกระบะ
อันนี้ของกุมภาครับ โอ้โห <laughs> มันเป็นอะไรอ่ะ
พี่ฝน จะบอกทำผิด พี่พารู้ว่าพี่หาวิธีแก้พี่
ฮะ นะ
ต้องเอายางมามัดก่อน แล้วก็ มากี่จะยางกันแล้วครับ มากี่มากี่จะยางกันนะคะ ได้บากมานี่ อันเนี้ย ที่วิ่งตาเลยอะ นี่แข่งป๊าป๊าแข่งอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่แข่งหรอกมันร้อนแดด เดี๋ยวค่อยแข่งก็ปั่นเล่นเฉยๆ
นี่เป็นรถลัมโบกินี่
โอ้โห ระเบิดแล้วครับ ท่อระเบิดแล้วครับ
อะไร
ท่อระเบิดครับ ยัดไปอีก นี่ <laughs> โอ้ยัดไปแล้วครับ เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุแน่นอนครับ
ถ้าเกิดเหตุแต่ตรงนี้
เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุแน่นอนครับ
นั่นนั่นนั่น
เพื่อนนะ